โบ้ โทรหน่อยดิ ปักปักปัก โอ้โห TFT เกมฝีมือ อย่าพึ่งน้องอย่าพึ่งน้องพี่กำลังยอมอยู่พี่กำลังยอมอยู่น้องแป๊บนึงน้องไอ้เหี้ยถือว่าขอเลยขอ Irelia 3ด้วยขอ Irelia 3ด้วยเติมเกมต้องเติมที่ OverTopup สะดวกปลอดภัยมั่นใจไร้ refund เพราะ OverTopup เป็นร้านเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากถึง 100,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการมานานกว่า 5 ปี คลิกเลย overtopup.com เติมผ่านเว็บด้วยตัวเองก็ง่ายหรือจะคุยกับแอดมินโดยตรงผ่าน Facebook หรือ LINE ก็ได้เหมือนกัน มีโปรโมชั่น TFT ราคาพิเศษอัปเดตอยู่ตลอด อยากเท่เหมือนพี่ต้องเติมเกมที่ OverTopup นะน้องๆ เล่นอะไรเดี๋ยวยังไม่ได้เช็ค Exalt เลย Exalt อะไรเอ่ย ไป โอ้ยแล้วแพ้อะไรขนาดนี้ เหี้ยมันดู shop ดู shop มันดู shop นะเหี้ยแพ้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 ไอ้ซัดกูมีกี่แพ้1 2 3 4 5แพ้ฮัลโหลโลแม่งสักทีไหม5แพ้ what the fuck โอ้ เกมเอาใจกูอีกแล้ว เกมเอาใจกูอีกแล้วTFT เลิกเอาใจก่อนน้อง เยี่ยมมันมาอีกแล้ว TFT มันให้ผมเล่นอีกให้ผม บ้าๆแบบนี้อีกแล้ว ไป10 story ไป10 story ไป ไอ้เหี้ยผมจะเป็นคนแรกที่จะเล่น10 story สีเขียวให้ได้ แต่เป็นไปไม่ได้ว่ะ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ว่ะ ไม่ถ่ายทำเงินนะ ขอโทษขอโทษช่วงนี้เกมมันเอาใจอะดี เกมมันเอาใจหนูอะ ฮิตแบบไม่ต้องเงียบเงินกันแล้วไอ้สองเกมฮิตหมดทุกอย่าง พอแล้วพอแล้วตัวนี้ไม่ใช้นะตัวนี้ไม่ใช้นะแกเล่นได้นะ Exalt 7 Story Exalt แม่งจะตึงแค่ไหนวะถ้าเราเล่น7 Story บวก Exalt ตึงอยู่นะเคนี่นะปาดหายปาดหาย แต่ต้องเล่นแอนนี่ โอ้ชีฟ พอแล้ว มันชีฟหน้าชอเลยป่ะเนี่ยเนี่ยผมอยากได้เทมแทงกันถูกป่ะหรือมันคือเลบัฟรีเดมไม่ชีฟต้องมีอ่ะ 100% โอเค ชีฟ is must have พี่มีคลิปสอน position ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่มีคลิปสอนอะไรเลยครับแต่ตอนนี้ผมคิดคือตอนแรกอ่ะผม อยากให้เต็บไปทำสไลด์เว้ย จะได้สอนง่ายแต่ผมคิดว่าไอ้เหี้ยไม่เอาละ รบกวนไอ้เต็บเปล่าๆเดี๋ยวผมเดินสดเหมือนเดิมแต่ไว้สักวัน เชื่อเรามีความหวังปะวะ TFT เราจะมีความหวังปะวะ ที่เราจะ10 story เฮ้ยขอบคุณครับผมกีตาร์เหล็กครับแต่ในวงผมจะเล่น10 story สีเขียวไอ้ห่ากูจะเป็นคนแรกที่ทำแค่นั้นไอ้ห่าให้กูทีเดี๋ยวกูจะไปเล่นคนเล่น10 story สีเขียวเอง ใส่ไป ขอหน่อยว่าสวัสดีครับสวัสดีคุณบ๊อบครับสวัสดีไว้ช็อกโกแลตสวัสดีทุกคน โอ้ยพอแล้วน้องพอแล้วเนี่ยซินต้ามา2ตัวละ เชี่ยมันจะไม่ต้องเล่นเกมสองเกมติดมันก็ไม่ใช่เว้ยเกมก็จะปลอบใจเกินปลอบใจกันเกินอ่ะฮัลโหล เชี่ยกลัวแดงดิบว่ะ เชี่ยแดงดิบแน่เลยว่ะ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ สแปดไอ้เหี้ยขอว่า พี่อยากรู้ว่าเคียวเขียว10 story ไม่จะเป็นยังไงวะ เหี้ยสเปดไม่มีต้องหยิบอะไรอ่ะ โอ้สัญญานะใช่ปะเลบับสัญญาปะวะคิดไม่ทันกำลังโอ้โหไอ้พอแม่งมาแบบนี้แม่งดูยากจัดเลยมันมีอะไรดีบ้างวะไม่มีแถวหน้าเลยมีเอ้ยมีอันเนี้ยเออเพราะว่าอันนี้อาจจะดีสุดแต่มันดาบว่ะ เพราะว่าอันนี้อาจจะดีสุดมั้ง ลืมวางไอ้นี่หน่อย โอ้ อุ้ยแล้วรีบเลือกเกินชิบหายละขอโทษทีน้องพี่เขียวไม่ได้จริงว่ะเหี้ยแล้วกูรีบแล้วกูมือมันไปไวไงไอ้เหี้ยขอโทษว่ะแต่พี่หยิบเขียวไม่ได้จริงว่ะน้องพี่ขอโทษ <laughs> พี่ขอโทษไม่แต่มันก็ต้องหยิบอยู่ดีป่ะวะอุ้ยรีบเลยเออว่ะรีบฆ่าเผื่อดอกสเปดเร็ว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  โอ้มันจบแล้วว่ะน้องขอโทษว่ะมันไม่ดอกสเปดว่ะเชี่ยน้องๆหนูๆพี่ขอโทษว่ะ พี่พยายามแล้ว พี่พยายามแล้วจริงๆน้อง เชี่ยไอเรียสองบอร์ดแล้วนะผมเห็นแบบไอเรียคนนี้คนหนึ่งแล้วก็ไอเรียละคนหนึ่ง สองบอร์ดแล้วเนี่ย เราเจอไอเรียไหมเนี่ย โอ้โดนทอนน้องเชี่ย โดนทอนเฉยเลย แพ้อยู่ดีปะแพ้อยู่ดีเชื่อแต่แบบเอ๊ะบอกว่าถ้าไม่ถอนเราชนะว่ะเพราะว่ามันจะได้โดนเต็มๆเนี่ยฮึบลุงอันนี้ โหดูดิผมหยิบว่ะผมหยิบว่ะหรือว่าผมหยิบใช่ไหมน่าเรา10เว้ยเราไป10เว้ยพีอาร์เรารอแล้วเดี๋ยวมันก็จะ drop เดี๋ยวมัน drop ให้เราสักอันเหรอปะวะไอ้เชี่ยเอ้ยไอ้เชี่ยนี่โคตรดีเดี๋ยวก่อน กูไม่สนกูไม่สนนะกูไม่สนนะ แพ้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 เยอะอยู่นะทำเป็นเร่งนะทำเป็นเร่งนะแพ้เยอะอยู่นะน้อง เฉยสเปดในวงสาธุ สาธุ ไอ้เหี้ยอย่างน้อย ก็ให้ผมได้คลิปลง YouTube 2 คลิปว่าขอหน่อยว่า TFT โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยเหี้ย อ้า โอ้โหมันจะดีลาทำไมวะไอ้ซุย แต่บอกเลยนะหยิบอันนี้มาเพราะมีเหตุผลเดียวนะเหตุผลที่ว่าก็คือกูจะไป10โอ้อยากทำ10จังแต่ตัวนี้ตัวสำคัญว่ะนะไม่เป็นไรเก็บไว้เผื่อเจอโซรากะเธอหน้าได้เล่น7 7 บวก 3 Exalt Spat No spat man this game sucks this game sucks man ผมเล่นนะผมเล่นมาทำให้ฮิตอะแค่นั้นเลยเล่นแทนตัวนี้ชิวๆกันเร็วหาได้อยู่แล้วโอ้ spat ไม่ออกเชื่อเกมดวงเอ้ยเกมดวง man ไม่เดี๋ยวนะมันมีคนหนึ่งเล่นกับเรานี่ว่ะเชื่อที่เราต้องรีบสังหารคนนี้ก่อนเดี๋ยวคนนี้มันตัด spat เราเว้ยเชื่อไม่ได้ศัตรูตัวฉกาจอุ้ยแล้วมันมาพอดีว่ะศัตรูตัวฉกาจเลยอันนี้คือแบบศัตรูทางธรรมชาติเลยผู้เล่นตีมเป็ด จริงนะวางมุมไปเถอะไอ้วางอย่างนี้ไปเถอะ ไก่ดรอปจับไปวันนี้มีอธิบายเรื่องคนฮาไหมครับพี่ชายผมจะได้ย้อนดู อธิบายเรื่องคนนะฮะไหม จริงก็แค่ตามในโพสเลยครับ แต่ก็แค่พูดนิดหน่อยว่า ทีมงานไม่ห่วยแตกกับผู้เล่นก็นั่นแหละ เดี๋ยวดูนะเฮีย drop ซีเวียใน shop นะไอ้สัส ขออีก2 turn ได้ปะ1 2ปุ๊บ1 2ปุ๊บฮิตปั๊บขายเปลี่ยน เล่น3เล่น3 Exalt จวดจวดสวยๆตึงๆเข้มๆคมๆ ก็มี2 spat อะ ประมาณนั้นแหละเรา เชื่อแต่แบบงงจริงนะวันเนี้ยผมตื่นมาเหี้ยกูโดนเตะออกจากทีมเฉยตอนนั้นที่แม่งปิดรับสมัครแล้วทีมแม่ง submit เรียบร้อยแล้วเอ้แต่แม่งเสือกเป็นไอ้นี่ไงเสือกทีมผมเสือกมีปัญหามาพอดีโอ้โหเหี้ย กูงงจริง ก็ออกได้ตัวหนึ่งอ่ะก็คือ this guy with this right yep wow เหี้ยบอร์ดโซตึงว่ะบอร์ดโซ fucking ตึง โอ้ย นี่มีอะไรปะแค่หยิบแทงปะเรามี item พวกนี้ครบแล้วอ่ะแค่หยิบแทง มาขออีก turn หนึ่งตัวนี้2ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเปลี่ยนบอร์ดแบบขั้นเทพ เก๋นี่ก็ไม่รู้ได้อ่ะจริงเหรอโอเค เชื่อแค่ ผมเป็นโคโนฮะในประเทศไทยผมก็โอเคละ ไอ้เหี้ยแต่จริงนะขออย่างหนึ่ง ตอนนี้หิวแสงว่ะ ตอนนี้หิวแสงอะอยากดังมากเลยผมได้รู้จักผมเยอะผมจะได้มีคนดู YouTube ผมเยอะผมจะได้มีตังค์ผมก็จะได้เลี้ยงแมว จริงๆไม่ขายได้นะไอ้ช่า มันต้องเล่นมันต้องถือว่ะเพราะว่าแบบ in case โอ้โหอย่ามาให้กูเจ็บใจ
Legends are told in word and deed.
ไม่ทันเลย ไม่ทันนะแป๊บนึงจริงๆแม่งต้องไม่ใส่ให้ตัวนี้ด้วย ดูน่าจะน่า GG เนอะ Can I get one Janna please? This bot is so fucking ตึงไอ้เหี้ย This bot is so fucking ตึงน้อง ไม่ได้ position เลยว่ะเชี่ยตัวนี้คือชนะเลยนะปักปักตายหมด โอ้ยเชี่ยน้อยว่ะเชี่ยไม่ได้ใส่ให้โซลกะไอ้โคตรแย่เลยตัว2ดาวด้วย สเปด one time one time เดี๋ยวนะผมข้ามกระเหลียวบ้างปะวะเมื่อกี้ผมข้ามกระเหลียวบ้างปะ มาดิ เฮียเกมมันเอาใจเฮียเกมมันเอาใจอุ้ยเฮียจะเจอปะวะกาลิโอตัวหนึ่งโอ้โหเฮียกาลิโอ4ตัว หนึ่งกาลิโอเวล10ไม่มีทางไม่ฮิตฮึบ เชื่อว่าผมจะไม่ผมข้ามกาลิโอปะวะโอเค อ่า โบ อย่าโชว์หน่อยดิ อย่าขออนุญาต ปักปักปัก โอ้โห TFT เกมฝีมือ ตอนนี้ออกใช่ไหม เชยเขียวเขียวกูเย้ยมิสเขียวเขียวมิส10สตอรี่เขียวเขียวไอ้ซ่า I mean what should I play Diana right Diana Diana Boom Let's go.
ไม่ได้แข่งแต่ได้คลิปไอ้ช่าคุ้มไหมอันตรงก็คุ้มนะถ้าแข่งมันไม่เข้ารอบอยู่แล้วใช่ถือว่าเกมมันมาง้อผม โอ้เสียดายเคียวเขียวมันจะทำอะไรวะมันจะเรียกมันจะรอต้องรอชุบปะเนี่ยไอ้ช่าถ้าเป็นเคียวเขียวอะไอ้ช่าเอ้ยอดเคียวเขียวไอ้ช่า ไม่รีเมคละไอ้ช่า เหลืออะไร3
As you wish. Legends are told in word and
พี่จะฆ่าปุยได้ลงคอเหรอ
We can be heroes.
ได้ไหมอ่ะเราฆ่าได้ไหมอ่ะ
Told in word.
อ้าวเนี่ยเหลือปุยแล้ว โอ้ยอย่าพึ่งได้ไหม อย่าพึ่งได้ไหมไป เดี๋ยวกูต้องฮิตกูต้องฮิตแค่นั้น
We can be
ต้องฮิตกูต้องฮิตเหลืออะไร
I never. Legends are told in word and deed.
อย่าพึ่งน้องอย่าพึ่งน้องพี่ยอมอยู่พี่กำลังยอมอยู่พี่กำลังยอมอยู่น้องแป๊บหนึ่งน้อง น้อง แป๊บหนึ่งขอไอ้เหี้ยถือว่าขอเลยขอไอเรีย3ด้วยขอไอเรีย3ด้วยวันน้องน้องน้องพี่รักน้องพี่น้องรักของพี่ใครก็ไม่รู้แต่พี่รักน้องนะ อยาก
Art is empty without empathy.
อุ้ยซื้อ unit น้องซื้อ unit ให้หน่อยอยากเห็นมันล้ำอ่ะอยากเห็นล้ำอ่ะน้องซื้อ unit ให้หน่อยน้องซื้อ unit ให้หน่อยน้อง โอ้ย ช่องแชทฟังอยู่ เฮีย เจียเรียสาบ เฮีย ยอมให้ เฮีย ขอบคุณครับขอบคุณครับฟุ๊บฟับฟุ๊บฟับเจียนี่มันแบบคลิปของแบบโคตร clickbait บ้าจัด10 Storyweaver into Irelia 3